หีบ่มักหี
น้ำมันก็คือหีแหละครับ แม่นหูอยู่ว่ามันบ่มีรสชาติ แต่มันก็ขาดบ่ได้ deerupu ครับ
บนรูปปี
ถึงเฮาสิบ่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เฮาก็ สามารถ ย้อนใส่หมอลำได้
พี่น้องอันนี้ก็ว่าซอย ละแม่นว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิปิปิอีปิอีปิจ้าจ้าเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จอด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  เฮ้ย จ้าจ้าเฮ้ยเฮ้ย